Hitting me is like boxing with shadows.
I am Iceborn. Worthy of an Iceborn.
โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆ
Joke? What do you mean?
อีกครั้งนะขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรม ที จี พี แอล Play With You ครับอยู่กับผมนาย Asking นะวันนี้ครับฝั่งผมก็มีครับ ที จี พี แอล ที วี ครับเล่นเวนนะออกใครเล่นโฟร์เอวันเล่นลักครับคุณ
Welcome to the Howling Woods.
ครีมนะเล่นนามีครับเอ็มบิดเล่นซินเซาครับแล้วเอเลนนะเล่นซันด้านะส่วนทางทีมสีม่วงครับคุณซินเวียเล่นเกมนะ เอช ดี จี ไวก้าครับฟิโอล่าเล่นโดยคุณแองกี้เบิร์ดครับแคนดี้จีคาทาลีน่าพาพารานะจ้าเล่นไลน์ครับก็ตามนั้นครับเราก็ไปแล้ว
I hear the innocent cry out.
That's the stuff.
มันไม่ช่วยเล่นให้เก่งขึ้นหรอกครับโรด้าแต่มันช่วยความสนุกแล้วซินเศร้าเข้าไปเสียบครับพยายามจะเอาเนี่ยครับเกมครับแล้วก็ต้องแฟดหนีออกมาครับเกมโดนอินนาใส่เข้าไปครับ
Beware.
Minions have spawned.
โอเคไม่ช่วยเราเล่นเก่งขึ้นครับแต่มันช่วยให้เรามีความสุขในการเล่นมากขึ้นครับโรด้าครับ
Evil lurks around every corner.
กรุณาเขา ไงมันไม่มีรู
I bring swift death. The shadows are to be feared.
โปกไปรัวๆมีสายโป๊กครับนะมีเอาคอพิซันไม่โดนนะติดเดียวนะ
I smell black magic. On wings of night.
อื้อหือดูครับโยนนะ skill เยอะมากทีมผมโฟกดีมาก
In the dark, all is laid bare.
แล้วยังคิวกันไม่ได้ครับ
The dark, so fear me. Evil lurks around every corner. I hear the innocent cry.
อื มยิงดองมาล่อเลย
I smell black magic.
โอ้คอพิซันโดนครับ แล้วก็เรียบร้อยครับเป็น first blood ครับจากทางลักที่เก็บทางทางเกฟไปได้ก่อนครับตอนนี้ก็เรียบร้อยขึ้นนำครับ
In the dark, all is laid bare.
แล้วโหเรียบร้อยครับเป็นซินเศร้าที่เก็บไปได้อีกหนึ่งคนครับโอ้โหคอพิซันโดนครับ โอ้โหเข้าไม่เข้าไม่เอา ครับโหนี่หามุมคอนแดมอยู่เนี่ยไม่ได้หรอก แล้วเข้าไปครับแล้วเขาจะยิงใช่ไหมแล้วก็เป็นลายเป็นเนี่ยครับที่เก็บไปได้แล้วดูครับคอนแดมหนีไปก่อน
The shadows are to be feared.
แล้วก็ เปิดบาเรียแล้วหนีเอาชีวิตรอดหนีแล้ว หนีอีกแล้วแล้วเราครับ โอ้ยไวก้า โดนลูกเวทมานี้นะตาแทบไหล
Beware. Evil lurks around every corner.
โอ้ โลด้าครับเมื่อก่อนผมจะซื้อ gaming gear ผมก็ใช้โอเกอร์ครับ ผมใช้โอเกอร์ไปแข่งระดับประเทศมาแล้วครับผมขอร้องกับผมเลยครับ
I smell black magic. Beware. On wings of night.
ผมเข้าใจเลยครับว่าการใช้โอเกอร์เล่นมันเป็นยังไงครับ โอ้แล้วนามีเวฟไม่โดน เออทีเดียวไม่เป็นไรครับนามีครับถือว่า
In the dark, all
ถือว่าได้อยู่เอาแล้ว Final Howl เขามาแล้วครับ นี้สกอร์ครับสามต่อหนึ่งครับผมก็ assist ไปสองครับฆ่าได้ตัวหนึ่งครับแล้วซานต้าครับเข้ามาครับแล้วเราโดนครับ
An enemy
แล้วนี่ครับเขาฟอร์พิซันได้สวนแล้ว Final Spark มาครับแล้วอืมกำลังจะหนี โอ้โหแล้วดูครับคาริน่าครับเขาเก็บทางเวนไปได้ครับแล้วเขากด ulti ครับพยายามปัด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 แล้วก็โดนอีกไนจิตไปแล้วเป็นซินเซ่าครับที่ยีเซนสวีครับเก็บทางคาทาลีน่าไม่ได้ครับ เราก็รีบซื้อของนะ
I hear the insect cry.
ผมไม่แข่งที่เชียงใหม่ไงผมไม่ ไม่หรอกแล้วแต่คนใช้ครับผมก็ชอบ โอเกอร์ดีจะตายครับเคยไปบอกว่าของเขาไม่ดีครับ เดี๋ยวเสียอย่างเดียวครับมันไม่ประกัน
The dark
มันจะพัง เดือนไหนก็ไม่รู้โรด้าซื้อดีๆใช้ก็
should fear me.
มาช่วยเราหูแล้วดูครับเข้าไปครับสำหรับทางซินเซ่าแล้วหนึ่งทีแล้วโดนล็อกไว้ครับแล้วโดนเนี่ยครับ ulti
Has been slain.
ไม่ใช่ครับเวทจากทางเวก้าครับถูกหัวล่วงไปครับแล้วดูครับอืมพยายามจะเข้าจะเข้าเลยจ้ะเข้าเลยจ้ะ สโมกสกีเลยจ้ะ ตอนนี้ตายไปหนึ่งนะครับ
The shadows are to be feared.
เปลี่ยนรูตัวเองก่อน นี่ครับ แล้วคาริน่าเข้ามาเขาพยายามปั่นครับแล้วคอนแดมไว้ก่อนเลย แล้วนี่ครับเขาค่อยหือแล้วดูเขาเขาบักช็อตเข้ามาแล้วนี่ครับเกฟพยายามตามอยู่ครับเกฟตามอยู่แล้วเกฟก็ตายครับเรียบร้อยเป็นซีซั่นที่เก็บเกฟไปได้ครับแล้วดูครับคาริน่าครับผมโดนตามแล้วไล่ล็อกไว้สวยงามมาก แล้วซีนเศร้าครับเขาเอาอีกแล้วครับ
The dark should fear me.
ต้องช่วยนะต้องช่วยนะต้องคอนแดมช่วยครับ อยู่ไม่ได้หรอก เพื่อนครับเพื่อนต้องช่วยเพื่อนครับ
Beware.
เวลาก็จะหมดครับ นี้สกอร์ก็เจ็ดต่อห้าครับ เรารักโดนล็อกครับแล้วโหแล้วโดนปาเข้ามาแล้วแต่เขาเปิดเกาะไว้ได้สวยงามมากครับ
On wings Evil lurks around every corner.
บึ้มโอ้โหแล้วเอาฟอร์พิซันได้สามตัวครับ แล้วนี่ครับเขายังเข้ามาผมแล้วซันด้าเข้าไปครับแล้วก็เป็นเนี่ยครับเกมยังซันด้าไม่ได้แล้วโดนป้อมยิงอยู่แล้วก็กำลังจะตายครับแล้วคาริน่าครับเข้ามาปั่นแล้วนี่ครับโดนลุมอยู่เป็นเก็บไปสองครับอาคาคาริน่าครับแล้วก็ไม่ตามครับโดนอือหือ
I
โดนทุกอย่างครับตอนนี้เราก็ต้อง ซื้อครับ เบอร์เซอร์เกอร์เก็บ ซื้อไปก่อน โอ้โหอะไรวะเนี่ย นี่ครับลักก็โดนปวดอย่างหนักครับเกฟเริ่มออกของได้แล้วนะเกฟออกมาเป็น
On wings of night.
เกมออกมาชัตเตอร์ครับ ไลท์ออกมาเป็นซีเกอร์อาร์มการ์ดก่อนเลย
The dark should fear me.
คุณเจ้า ครับออกมาเป็นเฟกก่อนนะแล้วก็สแต็กโดรันเบดขึ้นมาสองอันครับ ไปดูครับอืมโดนครับซันด้าครับ
I release them from their pain.
นี่ สินด้าสวัสดีครับคุณดีซีเลิฟตาหน้าเล่นด้วยกันนะ
In the dark, all is lit.
เวทเก็บได้ครับนี่แหละต้องอย่างนี้
On wings.
ผมดีซีเลิฟนี่ก็อยู่บ้านครับดีนี่กับลูกชายด้วยนะครับน่ารักมาก นี่ครับพยายามจะเข้ามาเอาเลยจ้ะ แล้วโอ้โห
I is judgment.
โอ้โหโอ้โห นี่ครับมันเยอะอันแยะเหลือเกินครับ
I smell black magics.
ผมไม่มีรูเนี่ยผมเล่นเวรเนี่ยผมงงกับตัวเองอยู่เนี่ย ไม่ไม่มีรูเล่นเวรครับ
Resist to be broken. Evil lurks around every corner.
ผมก็ตีป้อมไม่ได้ครับ หาจังหวะคอนแดมอยู่เนี่ย
Beware.
โอ้โหแล้วซินด้าโยนเข้าไปครับ ไม่ตายไม่ตายโอ้โหแล้วเกมยิงหนักมากอ่ะ กับเทนเลือดไม่ทันครับ เงาตกตกตกติดตกแล้วโอ้ยเวทเต็มหัว
I hear the innocent cry.
โอ้ยตาย เข้าบ้านเขาไม่ได้เขามีก็เป็น skill โป้ของเขาไปครับเราก็เก็บตังค์เขาไปเรื่อยครับ
The shadows are to be feared.
แล้วเวฟได้สวยแล้วก็เป็นทางลักที่เก็บทางไทยน่าได้ครับส่วนซันด้าครับก็เก็บทาง แล้วก็เป็น double kill ของนามินะที่ shutdown ไลท์ไปได้ครับแล้วเหลือเกมเพียงคนเดียวครับ แล้วอย่าเล่นใครเล่นมัน เราก็มั่วๆเข้าไปครับของเราเนี่ย
I smell black magic.
โหโดนป้อมยิงวะเนี่ย ผมต้องแฟดนะ ต้องแฟดหนีจริง
Slow.
เรียบร้อยครับเป็นนามิครับที่เก็บทาง ฟิโอล่าไปได้ครับแล้วนี่ครับต้องวิ่งหนีครับต้องวิ่งหนีแล้วเขาเขาจะเข้ามาเอาผมแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นคาไดน่าที่เขามาปัดเบนไปได้เขาก็เก็บรับไปอีกตัวนึงครับแล้วดูแนวหลังครับซีเศร้าวัวกับทาง
I
โอ้โหแล้วรอดไปได้ครับเกมเฉยเลยอ่ะ รอดไปได้ไงอ่ะ โอ้ยเกมรอดไปได้เฉย ตายตายอย่างนี้ตาย เดี๋ยวนามิเพียงคนเดียวครับเราก็ต้องรีบไปครับ
Cry.
ใจเย็นใจเย็น ไทน่ามันโหดมากครับ ได้ครับสวัสดีครับคุณโรลีกอนนะอย่าบอกว่าคาไทน่าเกิดครับเขาเดี๋ยวเขาก็ต้องตายครับเชื่อผมดิ
Years.
เดี๋ยวเขาก็ตายครับใจเย็นครับเขาไม่เกิดหนักไปกว่าเราหรอกครับ
Even
โอ้โหแล้วดูครับความฟอร์ซีซั่นได้สวยครับแล้วเข้าไปนอกสปามาเนี่ยครับเป็นเวนครับที่เก็บฟอริฟิโอล่าไปได้ครับแล้วดูแนวหลังครับ เขาต้องถอยครับแล้วดูว่ารักรักรักล็อกไหมรักล็อกไปแล้วโดนครับแล้วนี่ครับตีตีเซอร์อีกทีนึงแล้วก็ยิงแล้วก็รอดไปเฉยเลย โอ้ยรอดไปได้ยังไงแล้วดูครับอ้าวเข้ามาโดนซีเศร้าเสียบครับแล้วเขาควิกดอหนีครับแล้วก็ต้อง ฉากไปแล้วครับป้อมแล้วแล้วลักครับล็อกไว้ได้ครับอีกทีเดียวแล้วบึ้มเข้าไปเรียบร้อยครับเป็นลักครับที่เก็บได้โดยใช้ซีเซนนะ
Me.
นะครับว่าไม่ธรรมดาครับ
We needed someone who couldn't be killed. Someone who could never leave. Hundreds volunteered.
โอ้ยอย่าบอกว่าของหนักครับไม่หนักไม่หนักมีแค่ Abyssal Scepter ครับ โดนโป๊กไงก็ตายครับ
The shadows are to be feared.
ผมต้องยิงหนักกว่าดิอย่างนั้นนะนั่นคือปัญหาของผมครับ อือหือ
I smell black magic.
นามีเวฟได้ก็เคลียร์ได้ครับ
The dark should fear me.
แล้วไปน้องฟ้ามาเรียบร้อยครับจากลักครับเก็บไว้ก้าไปได้ครับ แล้วก็อยากให้เขาได้ปั่นดีครับ เราก็มีตัวอยู่ตั้งเยอะครับ
Evil lurks around
ให้เขาได้ปั่นไปเราก็มองดีครับ ฝั่งเรามีนามิไงเป็นตัวฮิวโหแล้วนามิออกมาเป็นเนี่ยครับเนเชอรี่ลานล็อกครับ สู้ตายครับ
On wings of night.
เก็บเลยเก็บเลยฮิวอ่ะ ไม่ตาย แล้วมามีเวฟไปครับแล้วโดนเรียบร้อยครับ
Ah.
โอ้แล้วกูไม่ตายอะเกสไม่ตายเกสเปิดบาเรียสู้ครับแล้วดูแนวหลังคาคาริน่าเข้ามาปาดครับแต่ข้างหลังครับเป็นทางลักที่เก็บเกสไปได้ครับส่วนซินด้าครับก็เก็บทางคาริน่าแล้วเป็นดับคิวของเราที่เก็บฟิโอล่าอีกหนึ่งคนครับ
An enemy has been slain.
แบ็คคิงบาร์โหสุดยอดเลยครับออกมาเลยครับ จะบ้าเลยครับคุณครับออกแบ็คคิงบาร์ โหแล้วดูปอพิซซ่าแล้วโดนทุกอย่างแล้วโหนี่ครับซินเศร้าเข้าไปเสียบครับแล้วก็ตายครับเป็นไวก้านะที่โดนซินเศร้าเก็บไปแต่ก่อนตายเขาก็เอาคืนไม่ได้เหมือนกันนะ มีงานออกแบ็คคิงบาร์ด้วยโหเอาฮาเลยใช่ไหมเนี่ยครับคุณดีซีเลิฟครับเนี่ย
Beware.
เกียร์ก็ออกมาเป็นโห Infinity Edge ก่อนเลยอ่ะเอา damage เร่งมาก่อนเลย นี่ว่าเดี๋ยวเราออกของ damage แน่นอนครับไม่ต้องกลัวครับ
Evil lurks around every corner.
โอ้ยดูโห เจ็บมันเจ็บมันเจ็บโอ้ดูดิปั่นก็มาปั่นตู้เดียวหายเลยคาทาลีน่าครับเป็น double kill ของคาทาลีน่าที่เก็บซ้ำได้กันนะมีไม่ได้เราลักก็โดนทางเกฟเก็บไปครับเป็น double kill ของเกฟกับคาทาลีน่าครับคนละตัวดูครับเข้ามาปาดถึงเน็ตป้อมครับแล้วก็ไม่กลัวเกรงอะไรทั้งนั้นครับออกมาเป็นลาเรียสแกปเตอร์ได้ครับแกเก๋าเลยครับ โอ้โหแกยิงแรงเกินไปป่ะวะ ยิงแรงมาก ค่าสี่ตายหก
I smell
assist เจ็ดครับสกอร์ตอนนี้ก็ ยี่สิบสองต่อยี่สิบครับ
Winning, try a bigger sword. Usually works.
The dark. You have slain an enemy. Beware.
แล้วซินซ่าโผล่เข้าไปเสียบอื้อหือรอดออกมาแล้วดูครับ โหแล้วดูครับฟิกดอเกมฟิกดอไปไหนครับต้องแฟดแฟดละจ้า
I
แล้วคาริน่าครับเข้ามาปัดครับโดนคอนแยบขี่ออกไปก่อนครับแล้วโอ้แล้วเป็นซินด้าที่เก็บไป ทางไวก้าไปได้ครับแล้วดูครับฝั่งเราครับฮินิมิเตอร์ก่อนเลยครับ มันต้องฮินิมิเตอร์แล้วครับมันอยู่ไม่ได้ครับ เรียบร้อยครับเป็น shutdown จากทาง เนี่ยครับเวนครับที่เก็บทางคาริน่าไปได้ครับ ตีป้อมครับตีป้อมให้ไวครับแล้วฟิโอล่ามาครับแล้วโดดสับจวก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 ครับแล้วเขาก็สองแล้วก็สามเรียบร้อยครับเป็นนามีที่เก็บฟิโอล่าไปได้ครับเกมฟิกดอหนีไปนะแล้วโดนทีเซนระเบิดครับเลือดเหลืออยู่เท่านั้นนะครับ ครับเทเลือดตัวเองก่อนครับมันไม่ไหวครับ
In the dark, all is made.
คาริน่าน่ากลัวมากครับเขาจะเข้ามาเก็บผมกันเลยอ่ะ ต้องมีบาเรียไว้ก่อนนะดูดิ นี่ครับเรามีสุดสุดยอดตัวคุมครับ
I pass judgment.
นี่น่าเก่งเหลือเกินอ่ะ
I will see.
แล้วหูนามิเวฟได้สวยครับแล้วก็เป็นอึ๋งติดสโมสกีแล้วเป็นเวฟที่เก็บไปได้ก่อนนะหนึ่งคนครับเก็บคาริน่าไปได้ครับบอกแล้วครับว่าแล้วโอ้โหโอ้โห
Shadows
เข้าไม่ได้จริง เข้าไปก็ตายกับตายครับ อือหือไฟนอลฮาวเข้ามาครับ
They will be killed.
ติดติด แล้วนี่ครับเป็นลักที่เก็บไวก้าไปได้ครับแล้วยิงเกฟฟรีอยู่ครับเกฟไปไหนครับเกฟไปไหนครับไปไหนครับไปไหนผมก็กดบาเรียช่วยแล้วโดนป้อมยิงตายเฉยครับฟิโอล่าดีค่าได้ทั้งนั้นอ่ะโอ้ยเกฟแล้วก็เรียบร้อยเป็นซีซ่าล้วงไปเก็บเกฟได้ครับแล้วก็ได้ป้อมไปด้วยแล้วคาเทคาเทน่าครับเหลืออยู่คนเดียวครับฝั่งนู้นเขาเหลือสามครับโดดเข้ามาพยายามจะเอาซินซาวซินซาวก็ตายไปโดนควอพิซันยกไว้ครับแล้วโดนนี่ครับมันนี่มันหนึ่งลุมสองสองลุมหนึ่งไม่รู้กดบาเรียกันไว้ทั้งสองคนครับแล้วก็วิ่งครับลักก็วิ่งครับแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นนามีที่เก็บทางคาทาลีน่าไปได้ครับ ยอด ว่าตายเฉยด้วยฮะ
I smell black magic.
It changed us, forged us into weapons, made us.
นี่ครับก็ได้โอ้แล้วเนี่ยครับ ฟิโอล่าเข้ามาโดดสับหัวซานด้า
Been slain.
หัวทิ่มไปครับแล้วลัก
On the wings of night.
แล้วเรียบร้อยครับแล้วก็นี่ครับทางนามิต้องโหดควรหนีกลับมาครับลักก็ตามนั้นครับ สี่ห้าอ๋อไลท์ไม่เล่นครับ จี จี ครับ
Beware.
จี จี คาริน่าผู้หญิงด้วยเราไปยิงเขาตั้งหลายตัว
I hear the innocent cry.
เราก็แปลกครับเก่งกับผู้หญิงครับซินซาออกมาเป็นซันไฟแคปครับ อ้าวอ้าวอ้าวครับ โอ้โหแล้วดูครับไฟนอลสปาร์มาเรียบร้อยครับเป็นจากลักครับสวยงามมากครับแล้วไวก้าโดนไล่ยิงอยู่หนึ่งทีสองทีครับเป็นทางเวครับที่เก็บไวก้าไปได้แล้วดูครับตามยิงเนี่ยครับ ไปไหนไปไหนไปไหนอ้าวพ่อมาครับ
The dark should fear me.
การเข้าป้อมเลยอ่ะ มา
In the dark, all
โอ้โหรอดตายเฉยครับ ดูครับรอดตายเฉยครับแล้วดูครับนี่ครับฟิโอลาเข้ามาพยายามจะยิงแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นทางนามิที่เก็บฟิโอลาไปได้แล้วเราก็ตายโอ้โหโดนทางไฟเสกครับหยอดเข้ามาแล้วก็ล่วงไปเลยครับ แต่ตอนตายครับก็
Enemy has been slain.
เก็บไปได้ฮะสำหรับไวก้าแล้วเกมครับโดนเขาทิ่มเข้ามาครับล่วงเหมือนกันนะก็เรียบร้อยครับน่าจะ จี จี ครับ หมดครับ
Executed.
ต่อเกมสองครับเข้าเกมครับโลดงโลด้าครับคุณดีซีเลิฟนะแล้วก็คุณนินจาโอริคอนนะ แคนดี้จีก็บอกเสียเวลาครับก็ มีเกมครับแป๊บนึงครับโอเค ก็ขอบคุณมากครับกับเกมแรกครับทุกคน ขอบคุณจริงๆ โอเคครับเกมแรกก็ฆ่าไปเก้าครับส่วนที่เหลือตายเรียบครับ